ป็อกบาปะทะความคาดหวังกับคำถามที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังจำเป็นจะต้องมีเขาจริงหรือไม่ หากย้อนกลับไปในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เชื่อได้เลยว่าชื่อของพอล ป็อกบายังคงเป็นความหวังสูงสุดของแมนยูไนเต็ดหลายคน หลายคนณเวลานั้นเห็นว่าเขาจะสามารถพาทีมบินได้สูง สู่จุดที่ควรจะเป็นได้ แม้ตลอด สาม ฤดูกาลก่อนหน้านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาด้วยค่าตัวสูงลิบในปี สองพันสิบหก ป็อกบาก็ยังไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของทีมและแฟนบอลได้เลยก็ตาม ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาป็อกบาลงเล่นในลีก สิบหก นัดเท่านั้น ส่วนใหญ่มาจากช่วงท้ายฤดูกาลที่บอลลีกเลื่อนมาเตะกันในช่วงเดือนมิถุนายน เพราะตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเจ้าตัวก็มีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังข้อเท้ายาวจนถึงต้นปี นั่นทำให้เขาพลาดการลงเล่นถึง ยี่สิบสอง เกม อย่างไรก็ตาม จากที่กลับมาลงเล่นในช่วงโค้งสุดท้าย คอมโบที่ทุกคนคาดหวังว่าจะได้เห็นบรูโน่กับป็อกบาประสานงานกันอย่างเข้าขาและงดงาม เหมือนอิเนสตากับชาบี้ ก็แทบไม่มีให้เห็นเลยตลอด สิบ นัดหลัง อีกทั้งบทบาทกับเกมก็ไม่มีอะไรโดดเด่น แถมมักจะมีจังหวะผิดพลาดเสียบอลแดนกลางให้เห็นบ่อยๆ ดูไปดูมาเผลอๆมาติดจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดได้ทำการปิดดีลที่คาดว่าจะเป็นการซื้อขายที่ที่สุดแห่งปี นั่นก็คือการคว้าตัวบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางชาวโปรตุเกสมาร่วมทีม จากที่เคยเป็นข่าวพัวพันกันยาวนาน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าการมาของเขานั้น สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าปีศาจแดง จากหน้ามือเป็นหลังมือ ด้วยบทบาทเดอะแบก ที่พี่แกทำได้หมดทุกอย่าง แถมยังลงตัวเข้ากับทีมได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนกระทั่งในที่สุดพาทีมจบอันดับสามโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าผีแดงจะทำได้ในฤดูกาลนี้ และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เขานับจากวันที่เขาเข้ามา นักเตะที่ฝากความหวังเป็นอันดับหนึ่งของทีม จึงไม่ใช่ชายที่ชื่อพอล ป็อกบาอีกต่อไป ปีก่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าที่ป็อกบาไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่ง จนสามารถพลิกสถานการณ์ให้เข้ากับทีมได้ เป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมมีเซนส์บอลที่ต่างกับเขามากเกินไป จึงส่งผลให้ผลงานของเจ้าตัวไม่ดีตามไปด้วย จนกระทั่งการมาของบรูโน่ แฟร์นันด์ข้อกังขาเหล่านี้ก็ได้รับการพิสูจน์ เพราะทันทีที่บรูโน่ แฟร์นันด์ย้ายเข้ามา เขากลับทำในสิ่งที่ตลอดสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาป็อกบาไม่เคยทำได้สำเร็จให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่นักเตะก็แทบจะเป็นชุดเดียวกันกับปีก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงเกมรุก แต่บรรดาเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสรายนี้ ก็สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเข้าขาแถมยังปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดี จนยกระดับทั้งฝีเท้าและผลงานให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็นทันตา นี่จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าตัวจริงเขาต้องเรียนรู้วิธีการเล่นร่วมกันกับทีม ไม่ใช่มานั่งรอให้เพื่อนทั้งทีมปรับเข้าหาตัวเอง เขาจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่ หรือนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามอบให้กับทีมแล้ว แม้ว่าในฤดูกาลก่อนป็อกบาจะเป็นดาวซันโวสูงสุดที่ สิบหก ประตูรวมทุกรายการ แถมยังทำแอสซิสต์ไปได้ถึง สิบเอ็ด ครั้ง แต่นั่นกลับไม่ทำให้ผลงานโดยรวมของทีมดูดีขึ้นมาได้ เพราะตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา มันยังคงเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอด ไม่ว่าเขาจะเล่นดีหรือแย่ ไม่ว่าเขาจะทำผลงานได้มากน้อยแค่ไหน หรือแม้ปีที่เขาจะบาดเจ็บล้มตายหายจาก นี่จึงเป็นคำถามคาใจมาโดยตลอด ว่าเขานั้นเก่งสมคำล่ำลือ ถึงขนาดที่จะช่วยยกระดับทีมได้จริงหรือไม่ เพราะ สี่ ปีที่ผ่านมามันก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าได้แค่นี้มาตลอด แน่นอนการมีป็อกบาอยู่ในสนามสร้างสรรค์เกมบุกอาจทำให้เกมดูมีมิติมากกว่าใช้เฟร็ดหรือแม็กโทมิเน่ แต่แน่นอนมันย่อมต้องแลกกับความขยันไล่บอลและเกมรับอันแน่นหนา เพราะทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่จุดเด่นของป็อกบามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปีแล้วปีเล่า มันแสดงให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของเจ้าตัวนั้น ไม่สามารถสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนให้เกิดขึ้นกับทีมได้ ไม่สามารถพลิกเกม ไม่สามารถแบกทีมไว้บนบ่าและก้าวไปสู่ความคาดหวังได้ บางวันเล่นดี แต่บางวันก็ถูกกลืนหายไปกับเกม และไม่สามารถสร้าง Impact ใดๆให้กับทีม จนผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการใช้เฟร็ดหรือแม็กโทเมเน่เลยด้วยซ้ำ แม้ว่าในช่วงหลังจะมีข่าวลือว่าเจ้าตัวเตรียมจะต่อสัญญากับทีมออกไปอีก ห้า ปี แต่หากมันไม่เป็นความจริง ก็เท่ากับเขาจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดปีนี้เป็นปีสุดท้าย และจะย้ายออกจากทีมฟรีๆ ทันทีในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นทางเลือกในตอนนี้ก็คงมีไม่มากนัก นั่นคือจะเก็บไว้หรือปล่อยตัว สองทางนี้เท่านั้น แน่นอนหากเก็บตัวไว้ใช้งาน ย่อมจำเป็นจะต้องต่อสัญญาออกไป ซึ่งปีศาจแดงอาจแบกรับค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้น แถมยังต้องไปฟาดฟันกับเอเย่นอย่างมิโนไลโอล่า เพื่อยืนกรานให้เขามอบสัญญาให้กับทีม แต่ก็ต้องแลกกับผลงานที่คงเดิม อีกทางเลือกคือ หากทีมเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงและขายออกจากทีมไปในซัมเมอร์นี้ ยอมกัดฟันลดค่าตัวจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน เหลือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน รับรองว่ามาดริดหรือแม้แต่ยูเว่ก็ตาลุกวาวกันแน่นอน จากนั้นก็นำเงินไปลงทุนกับนักเตะใหม่ เป้าหมายให้ทีมมองหาคนที่เหมาะสมกับแนวทางการเล่นมากกว่า เข้ามาสานต่อกิจการหลักที่ปักหลักเอาไว้ นั่นคือการพาทีมกลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง อาจจะกลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็เป็นได้ จากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ใช่จะสื่อว่าป็อกบาไม่เก่ง แต่ทุกอย่างก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขายังไม่ดีพอที่จะยกระดับทีมตามที่ทุกคนคาดหวัง เพราะไม่งั้นมันจะย้อนกลับไปคำถามแรกที่เริ่มว่าปีศาจแดงยังจำเป็นจะต้องมีป็อกบาอยู่ในทีมจริงหรือ จนถึงตอนนี้คงต้องอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะให้น้ำหนักกับจุดไหนมากกว่ากัน จะมีหรือไม่มี จะอยู่หรือไป ถ้าคุณเป็นโอเลกุน่าโซชา คุณจะตอบคำถามนี้อย่างไร ซานโด โตนาลี มิดฟิลด์ wonderkid วัย ยี่สิบ ปี จากเบชา ตกเป็นข่าวบอกปัดข้อเสนอของเอซีมิลานและแมนยูไนเต็ดเพื่อย้ายไปร่วมทัพอินเตอร์มิลานในตลาดซื้อขายนักเตะ โดยก่อนหน้านี้กองกลางเจ้าของฉายานิวปิโลตกเป็นข่าวพัวพันหนาหูกับแมนยูไนเต็ดหลังก้าวมาเป็นคีย์แมนของต้นสังกัดในศึกเกาโชฤดูกาลนี้ ทว่ารายงานล่าสุดกลายเป็นทัพเนรัสซูรี่ภายใต้การคุมทัพของอันโตนิโอคอนเต้หลังว่ากำลังจะได้ลายเซ็นของเจ้าหนูรายนี้ไปครอง รายงานดังข่าวระบุว่าเบชาได้ตอบรับข้อเสนอของอินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยและจะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังจากที่การเจรจาระหว่างเขากับเอซีมิลานล่มลงไปในช่วงก่อนหน้านี้ สื่อฉบับดังกล่าวยังชี้ว่าพลพรรคงูใหญ่จะจ่ายค่าตัวของโตนาลีจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโร ทางนี้โตนาลีเล่นให้กับเบชาในฤดูกาลนี้ไป สามสิบหก นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ รวมทั้งมีชื่อก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอิตาลีเป็นเวลา สาม นัด จนถึงเวลานี้ แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกำลังพิจารณาคว้าตัวคัลลัม ฮัสซันโอดอยปีกดาวรุ่งเชลซีอย่างสุดช็อก ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษดูจะไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์ลัมพาร์ด โดยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในลีกเพียง เจ็ด นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ เขาต้องถูกอาการบาดเจ็บรบกวนและขัดขวางพัฒนาการด้านฝีเท้านับตั้งแต่ต่อสัญญา ห้า ปีพร้อมค่าแรงก้อนโต ล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่า แมนยูนั้นมีโอกาสอันดีที่จะทำให้เส้นทางค้าแข้งของดาวเตะวัย สิบเก้า กลับมารุ่งอีกครั้ง อย่างที่ทราบกันดีโอเลกุน่าโซชานั้นชื่นชอบฮัสซันโอดอยอย่างมาก และเขาก็อยู่ในตลาดซื้อขายเพื่อหาปีกรายใหม่ในซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยสัญญามูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่มีจนถึง สองพันยี่สิบสี่ อาจทำให้ค่าตัวของเขาไม่ถูกอย่างแน่นอน นอกจากนี้การที่เปโดร โรดริเกสและวิลเลียนกำลังจะอำลาสิงห์บลูหลังจบฤดูกาล สโมสรจากเวสต์ลอนดอนก็อาจจะเลือกเก็บปีกรายนี้ไว้กับทีมต่อไปก็เป็นได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้รับข้อเสนอจากยูเว่ด้วยการส่งตัวเฟเดริโก เบนาเดสคีมาแลกกับคริส สมอลลิง กองหลังที่ไปเล่นให้กับโรม่าแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้ โอกาสเซ็นสัญญาของสมอลลิง ม้าป่าเหลืองแดงดูเหมือนว่าจะถึงทางตัน เมื่อแมนยูปฏิเสธที่จะลดราคาลงจาก สิบแปด ล้านปอนด์ตามที่ตั้งเอาไว้ เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโรม่าในฤดูกาลนี้ นับตั้งแต่ย้ายมาอย่างเกาโชเซเรียอา โดยเขาลงเล่น สามสิบหก นัดรวมทุกรายการ ซัดไป สาม ประตู